นอกจากชะลอความเสื่อมแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้อย่าลืมฟื้นฟู และเพิ่มความแข็งแรงให้กับโครงสร้างสองส่วนนี้อย่างกระดูกและข้อนะคะ เพราะโครงสร้างสองส่วนนี้เป็นโครงสร้างที่ทำงานควบคู่กัน เหมือนรถที่ขาดน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ได้ค่ะ การเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและข้อขอพูดถึงความแข็งแรงของกระดูกแข็งก่อนนะคะ องค์ประกอบที่สำคัญของส่วนนี้จะประกอบไปด้วยสารจำพวกแคลเซียมค่ะ ซึ่งแคลเซียมที่ควรได้รับในคนอายุ หนึ่งถึงสามสิบ ปี หนึ่ง วันควรจะได้รับแคลเซียมที่ หนึ่งพัน มิลลิกรัม ในขณะที่การดื่มนม หนึ่ง แก้ว จะได้แคลเซียมแค่ สองร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมเท่านั้นเองค่ะ จึงมีการเลือกใช้อาหารเสริมกลุ่มแคลเซียมมาเป็นตัวช่วยในการเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูกส่วนนี้ค่ะ แต่แคลเซียมที่พบได้ในปัจจุบันจะมีปัญหาเรื่องการตกค้างของแคลเซียมและอาการท้องอืดท้องผูกที่เกิดขึ้น ดังนั้นในปัจจุบันจึงมีการคิดค้นแคลเซียมรูปแบบใหม่ๆ อย่างแคลเซียมแอลทริโอเนตที่สามารถรับประทานได้แม้แต่ในตอนท้องว่างนะคะ เพราะแคลเซียมแอลทริโอเนตเนี่ยสามารถละลายและดูดซึมได้ดีค่ะ ในรูปแบบ Passive Transport ตัดปัญหาในเรื่องของอาการท้องผูกและแคลเซียมตกค้างออกไปได้เลย การรับประทานแคลเซียมแอลทริโอเนต หนึ่งพัน มิลลิกรัม จะสามารถดูดซึมแคลเซียมได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิกรัม ถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับแคลเซียมในรูปแบบอื่นๆนะคะ และถึงแม้ว่าแคลเซียมแอลทริโอเนตจะสามารถดูดซึมได้ดีอยู่แล้ว แต่การเสริมวิตามิน ดี สาม เข้าไป จะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมที่ลำไส้เล็กได้ดียิ่งขึ้น จึงช่วยเสริมความแข็งแรงของมวลกระดูกได้มากขึ้นค่ะ